จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อลูกติดและแม่ลูกติดมาแต่งงานกัน เมื่อเฉลยถึงตอนจบรับรองทุกคนช็อกครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อมีรายการทีวีญี่ปุ่นรายการหนึ่งไปถ่ายทำชีวิตของพ่อลูกติดอายุ 33 ปี ที่มีลูกสาว 2 คน แล้วก็แม่ลูกติดอายุ 45 ปี ที่มีลูกสาว 2 คน แล้วก็มีลูกชาย 1 คน ทั้งสองคนนี้แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกัน โดยทั้งสองคนนี้มีลูกด้วยกัน 1 คนครับ ในช่วงแรกของรายการก็ถามว่าทั้งสองคนนี้อายุห่างกันถึง 12 ปี แต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันมีปัญหาอะไรไหม ซึ่งทั้งคู่ก็ตอบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ทางรายการก็ถ่ายชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ดูไม่ได้มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งลูกสาวของฝ่ายชาย ก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณพ่อของเธอชอบไปอาบน้ำกับพี่สาว ซึ่งเป็นลูกติดจากฝ่ายหญิง ซึ่งพี่สาวคนนี้อายุ 17 ปีแล้ว แถมหน้าตาเนี่ยก็ยังน่ารักมากๆด้วยครับ